มาฮะเนื้อเรื่องบทเรียนมังกรนะครับผมไปเริ่มเลย เด็กน้อยเอ๋ยข้าต้องการความช่วยเหลือจากเจ้าโดยด่วนเจ้าคงจำสำนักมังกรน้ำแข็งได้ใช่ไหม อ้าวกาเรนนะฮะ ข้าและ mentor ของสำนักนี้ต้องพบเจอกับภัยอันตรายมาด้วยกันอย่างนับไม่ถ้วนเขาส่งสารด่วนมาให้ข้าระหว่างที่เขาทำสมาธิอยู่นั้นมังกรน้ำแข็งก็ได้ยินเสียงลางร้ายขึ้น มังกรค่อนข้างมั่นใจว่าโลกนี้กำลังต้องเผชิญกับปีศาจชั่วร้ายเขาขอให้ข้าฝึกฝนลูกศิษย์ของเขาเพื่อต่อสู้ในสนามรบเจ้าในฐานะนักสู้ผู้มากประสบการณ์จึงสามารถช่วยข้าได้ ต่อสู้กับมังกรน้ำแข็งและลูกศิษย์ของเขาและเจ้าจะได้รับอุปกรณ์ล้ำค่า ประมาณนี้นะฮะ ซึ่งเอาจริงๆนะครับผมเคยเล่นไปแล้วนะครับเนื้อเรื่องของบทเรียนมังกรเนี่ยแต่ว่า ต้องบอกเลยนะครับว่า part นี้มันมีอะไรพิเศษนะครับมันมีเหมือนแบบจะเกริ่นไปเนื้อเรื่องแบบเนื้อเรื่องของโลกหลักอันนี้หรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจนะครับแต่ที่รู้ไว้ก็คือตอนจบมันมีแบบ story แบบเพิ่มเข้ามาอีกนิดนึงนะครับผมก็มาอัดอีกรอบนะฮะเอาไปว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็คงจะ <laughs> มาตีบอทให้ทุกคนดูเฉยๆนะครับไม่มีอะไรมากนะฮะนี่ไปวัดหนึ่งตัว อย่า เดี๋ยวขออนุญาตตั้ง bitrate ไปด้วยนะครับระหว่างนี้ โอ้ยเดี๋ยวแยกเกมเริ่มละแป๊บหนึ่งนะฮะ <laughs> ต้องรอให้เกมจบก่อน <laughs> พระเจ้าช่วย อัดเข้าไป 480โอ้ยกดเลขศูนย์ไม่ทันเมื่อกี้นะฮะ โอ้ยเหี้ยสองมือยุ่งยากว่ะ <laughs> แม่ลำบากกับบนนะครับ มา come on man โอ้ยโดน มาดิ เรียบร้อย เรียบร้อยเราเนี่ยโดน shadow มันนะฮะ เฮ้ยหัว เอาใช้ shadow พลาดอีกนะฮะ เอา คนบ้าอะไรจะพลาดได้เยอะขนาดนี้นะฮะ มาถ้าเต้น B-boy นะฮะ เรียบร้อย <laughs> จับเซตมาโคตรมั่วเอาจริง มานะครับเมื่อกี้ผมก็ออกไปเปลี่ยนชุดมานิดหน่อยนะครับ นี่ผมก็จะเล่นชุดหลากหลายเหมือนเดิมนะฮะ ซึ่ง part นี้ก็ไม่น่าจะเกิน12นาทีนะครับเฮ้ยโอ้โหพลาดอีกแล้ว Come on man ได้อยู่นะฮะได้อยู่เดี๋ยวเราค่อยเก็บพลังเงาเล่นกับเขารอบต่อไป มาดิ โอ้ยเจ็บปวด <laughs> แหมเห็นแล้วแบบเจ็บหัวแทนอะเอาจริง คือแบบเมื่อกี้นี่แบบเคียวนี่แบบ จ้วงหัวไปนะ แม่บางคนก็เรียกเคียวบางคนก็เรียกโซ่นะฮะผมไม่รู้จะเรียกยังไงดี <laughs> จะเรียกตามใครดีอะ สับโอ้โหไม่โดนไม่เขาจะล้างแค้น เรียบร้อยนะครับหุ่นเงามาตัดกำลัง Come on man ซึ่งทุกท่านก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึงไม่เอาเพลงของเกมมาใส่นะครับคือรู้สึกว่าเพลงของเกมจะติดลิขสิทธิ์นะฮะคือผมอัพไปแบบยังไงอะอัพไปแบบ 3-4 คลิปคือแบบเพลงของเกมถ้าไม่มีแบบยังไงอะฮะคือผมไม่รู้ช่วงของมันนะ คือบางทีมันก็ติดเหลืองให้ผมเลยเว้ยผมเลยแบบอะไรของมันอะผมก็เลยแบบเลือกที่จะเอาเพลง NCS มาใส่แทนนะฮะ แม่คืองงมากนะครับบางทีก็โดนบางทีก็ไม่โดนนะฮะ <laughs> จักอารมณ์ไหนของมันนะฮะ YouTube มา ผมก็เปลี่ยนเซตเหมือนเดิมนะครับ Come on man อุ้ยชะพาด ยาเอือโอ้โอ้โอ้นี่สับขาหลอก นี่แน่ โอ้โหเข้าอยู่นิดหน่อยนะครับโอ้ย โอ้โหพลาด ว้าวว้าวไม่นะไม่นะ เอาใหม่นะฮะเราจะมีโอกาส อาวุธโคตรแรงอ่ะแต่แบบถ้าเตะถ้าอะไรแบบนี้นี่คือแทบไม่เข้าเลยนะฮะ แหมไม่ได้อัปเกรดมาเยอะนะครับ เศร้า คือเอาตรงนะชุดนี้มันพลัง 300,000 ก็จริงนะครับแต่แบบอาวุธมันนะอาวุธมันนะแสนกว่าก็จริงแต่แบบ <laughs> ผมจำไม่ได้รู้แต่ว่าชุดมันน่าจะแบบพลังน่าจะแบบ ยังไงไม่ถึง 200,000 นะ <laughs> มันเลยแบบยังไงฮะเวลาใช้เท้าก็คือแบบไม่ค่อยมานะฮะเนี่ยชาโดก็ไม่ค่อยแรงอ่ะหมวกมันแบบยังไงอัพมาไม่เยอะนะฮะ Come on man เหยียบซะ เหยียบสิอย่างนั้นแหละ ไปหาโดเข่ง โอ้โหแม่งอึดจริง เหนียวนักเหรอฮะ เหนียวนักเหรอนายอ่ะเรียบร้อยนะฮะชีวิต คิดคอไป เจ้าชนะ มานะฮะ โอ้โห ถ้าผมจำไม่ผิดไอ้ตัวนี้นี่คือแบบอุ้ย โดนคู่ ตอนแบบผมเล่นเกมนี้แรกๆนี่ผมจำได้ไอ้ตัวนี้นี่คือแบบน่ารำคาญสำหรับผมมากเลยนะฮะแบบตอนของยังไม่ฟูอ่ะ โอ้ยเจ็บ Come on man อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้ชิส สับ มาดิ ต้องอย่างนี้แหละสับ เรียบร้อยร่วงนะฮะ โอ้พลังมันช่างรุนแรงเหลือเกิน มาฮะยกที่2ไปกันต่อยาวๆนะฮะจังหวะนี้ <laughs> นี่กูจะอัดเกมถึงตี 3จริงๆเลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> แม่โอ้ยโดนมันเว้นขานะฮะ Come on man สับอีกรอบนึงมันก็ตายไปฮะ อย่างนั้นแหละเจ้าไม่รอดดอก <laughs> แล้วประเด็นคือแบบผมเอาสีมาผิดด้วยนะ สีชุดกับสีหมวกก็คือแบบสีดาบนี่คือแบบไม่ใช่สีเดียวกันด้วยนะ สับ มา Shadow อัดเลยฮะ ติด stun ไป ทิมมันฮะ ทุ่มชีวิตจริงมึงต้องมีหัวแตกบ้างอะ <laughs> มาสับ โอ้ยไม่ทันฮะ อย่างนี้แหละได้อยู่ โอเคเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งนะฮะ มาฮะเราใกล้ถึงความจริงกันแล้วนะครับ ว่าไงสิทธิ์ เฮ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหมันแรงมันแรง มาดิ สับ Come on man พยายามดันนะฮะ อัดมันเข้ามุม โอ้ยโอ้ยแต่ลืมไปมันกระบองมันไวกว่าเรา อย่า อย่างนั้นแหละสวยเอ้าอีกนิดเดียวเองบ้าจริงเรียบร้อยได้อยู่นะฮะ <laughs> เกือบ มาฮะยกที่2ต่อกันแบบรวดเร็วและยาวๆเฮ้ยจ่อสับสับหมุนหมุน โอ้โหพลาด ได้อยู่ โอ้ยพลาดพลาดอีกแล้ว Come on man หมุนหมุนนะฮะหมุนหมุน ตายซะเพื่อน หัวแตก มาฮะ แม่ไม่จบไม่สิ้นคราวนี้เจอกับคนล่องหน เอาเซตชาร์จมาเล่นนะกัน ผมชอบเอาจริงนะผมชอบชุดชาร์จมากเวลาแบบยังไงอะใส่คู่กับหมวกมาเธอร์เดสอะ คือแบบเป็นอะไรที่โคตรเท่อะเอาจริง ชุดชาร์จแบบชุดเกราะแบบใส่หมวกแบบพวก assassin อะทุกคนลองคิดสภาพดูสิฮะ <laughs> แต่ถ้าให้ปีนหลังคาแบบ assassin มันคงเป็นไปไม่ได้ สับ หมุน ทุ่มแม่งเอ้ยอะ Come on man สวย เรียบร้อยนะฮะล่วง ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มานะฮะยกที่2เราจะไปกันแบบรวดเร็วนะฮะ มา Shadow อัดเลยเสียเวลานะฮะ ที่ Shadow ไม่แรง อีกนิดเดียวเอ้าพลาดกะพลาดไปนะฮะเมื่อกี้กะไวไปหน่อย Come on man ตรงนี้แหละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยพลาดพลาด Come on man Come on man มันอยู่ไหนอะอย่างนี้ <laughs> เป็นกับคนร่องหนไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับตีไปมั่วๆเดี๋ยวมันก็ตายเองนะฮะถ้าชุดแรงโอ้ย shit โอ้ไม่เข้าวะโอ้ shit ผมขอเปลี่ยนคำพูดนะครับว่าตีมั่วๆไม่ได้ <laughs> กลับคำไวจังเลย ล่วง สวย ตัวต่อไปน่าจะเป็นตัวสุดท้ายนะฮะ โอ้โหมันยังเหลือตัวรองสุดท้ายฮะทุกท่าน มาผมก็เอาเซตนี้มาเล่นไว้กันนะฮะ เซตที่แบบมันเพิ่งแจก skin ไปล่าสุดนะฮะ เอาจริงนะ skin มันผมว่าเวลาเปิดเงามันแบบ แม่งไม่ต่างจากเดิมเลยอะ <laughs> แม่แต่ว่าเอาจริงนะสีก็สวยดีผมชอบนะ จริงนี่คลิปชั้น9นาทีแล้วเหรอเดี๋ยวไปตัดก็น่าจะเหลือ8นาทีกันนะฮะ โอ้ยตายสิพี่ โอ้ยมันใช้ shadow ฮะ ล่วง อย่า เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะฮะ ทุกท่านนะ ผมปล่อยมือถือไปแป๊บเดียว <laughs> กลับมาอีกทีคือกูแพ้แล้ว <laughs> ไม่เป็นไรนะฮะเอาใหม่ เมื่อกี้ยอมรับนะฮะว่าแบบโอ้โหผมนูฟเองอะนะ นี่สับ อัดมุมอัดมุม มองไม่เห็นแล้วไงอ่ะเอาเซตนี้มาก็แบบไม่ต้องคิดมากนะฮะตีมั่วๆไปเลย Come on man โอ้ยจะใช้ท่า B-boy อย่างนั้นหรือ โอ้โหหัวแตก เจ็บหัวแทน <laughs> บางทีก็เจ็บหัวแทนมันนะ มาฮะเรามาสู้กับบอสตัวสุดท้ายนะครับเจ้าสำนัก มาเจอกับเซตที่ผมค่อนข้างที่จะโคตรชอบเลยนะฮะไอเซตนี้ เนี่ยมันโคตรแรงอ่ะตอนตีอ่ะนี่ไงอุ้ยพลาด โอ้คอมโบจะได้แล้วอ่ะเมื่อกี้โอ้ยมันตีเอา ไม่เอานะเพื่อนอย่าเสยคางเอาดิ เอ้ย ได้อยู่เจ็บไปดิมึงเจ็บไปดิมึงเอาดิไม่มึงก็กูต้องมีใครต้องตายอ่ะเอาจริง เชื่อ หลบได้เว้ยโอ้โหมันหลบได้เรียบร้อย <laughs> มาฮะยกที่2เลยอีกยกหนึ่งเดี๋ยวทุกท่านก็จะได้รู้นะครับว่ามันมี Easter egg อะไรนะฮะ แม่ นี่แน่สับ Come on man เอ้ยมันสับตูด <laughs> ไม่ใช่มันสับขาพูดผิดนะสับขาดอก โอ้ยชอบท่าบล็อกเมื่อกี้มากอะท่าแบบเท่มากนะฮะ แต่จริงๆนะผมไม่ค่อยชอบหมวกเท่าไหร่ต้องไปใส่หมวกคู่กับ Mother Death พวกนี้นะฮะมันจะแบบหมวก assassin เนี่ย ทุ่มเว้นๆซะหน่อย <laughs> เอาจริงนะตั้งแต่เล่นเกมนี้มาแบบทุกท่านจะเห็นผมทุ่มน้อยมากนะฮะเพราะว่าเอาจริงนะมันมีเทคนิคทุ่มอะแต่แบบผมไม่ค่อยใช้หรอก <laughs> แหมเพราะว่าเล่นแบบนี้ก็สนุกอยู่แล้วนะฮะ <laughs> มานะฮะยกที่3 Come on man Come on man นี่ โอ้ไม่ได้จริงว่ะ โอ้ยโอ้โหเนี่ยโดนนะโดนนะโดนคอมโบมันแล้ว แหมเอาจริงนะคอมโบเซตไอเนี่ยแบบของ Dynasty เนี่ยมันแบบมันเตะเยอะจริงนะผมเคยแบบเอาไปเตะแบบ <laughs> Shadow นะฮะแล้วแบบได้ด้วย ลอยฟ้าไปซะมึง เฮ้ย Come on man stun ไปฮะ เรียบร้อย stun 2รอบมึงไม่รอดแล้วเพื่อนบอกตรงรอให้ Shadow มันใกล้หมดนะฮะ เรียบร้อยแตก น่าเศร้าจริง <laughs> แม่จบสักทีนะฮะมาดูกันนะครับว่า Easter egg นี้มันจะมีอะไรแถมมากับอีเวนต์นะฮะ รูปงามเสียจริงมนุษย์ช่างเป็นสิ่งที่แปลกประหลาดน่าเก็บไว้เป็นสมบัติยิ่งนักเจ้าทั้งสองคงจะเหมาะอยู่บนหิ้งของข้า <laughs> ข้าจะได้เห็นเจ้าในทุกๆวันไม่เลวเลยใช่ไหมวะ <laughs> นี่นะฮะ Easter egg เสียงลางร้ายนะครับผม แหมอะไรกันนะ ใช่เสียงที่มังกรพูดถึงหรือเปล่า ข้าไม่รู้นะว่าเจ้าบ้านี่เป็นใครแต่ข้าก็ไม่กลัวมันหรอกจำไว้ว่าการตื่นตระหนกคือจุดอ่อนของนักรบทุกคนเราต้องฝึกฝนกันต่อ โอเคครับเอาไว้สำหรับคลิปนี้ผมรายการ Aon APK ขอจากเพียงแค่ผมไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับ part นี้ผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายไว้เจอในเรื่องหลัง